สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการเชื่อ เอ็ก สิ นะครับ รายการที่มีแต่หนึ่งรถสวยสองปีใหม่สามไมล์น้อย
เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ X Home Car เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ
วันนี้ต้องบอกทุกท่านนะครับ รายการเรานะฮะต้องบอกว่าเป็นรายการที่ผ่าอย่างเดียวแล้วต้องบอกทุกท่านอีกรอบหนึ่งเลยนะว่าวันนี้สุดๆจริงๆนะครับกับรถหายากนะครับในแบรนด์ของ Mercedes-Benz กับเจ้า C สองสองศูนย์ ดีเซลนะฮะปี สองพันสิบเก้า ปีใหม่ๆนี่แหละฮะเหมาะกับรายการของเราเลยนะครับต้องบอกทุกท่านเลยวันนี้นะครับโอ้โหผมดีใจนะครับเพราะต้องบอกว่าเราจะหารถแบบนี้มาผ่าหนึ่งคันเนี่ยยากซะเหลือเกินเพราะว่ามาเป็นมือสองเนี่ยส่วนมากคนไม่ค่อยขายออกมานะครับแต่วันนี้เราดีใจนะครับที่จะได้มาผ่าทุกท่านดูวันหนึ่งนะครับ ถ้าทุกท่านถึงฝันแล้วนะครับหยิบคลิปของเรามาดูถ้าคุณเป็นนะฮะ คนที่เล่นรถคุณภาพถ้าคุณเป็นคนที่เล่นรถสวยคุณหยิบคลิปของเราขึ้นมาดูได้นะครับวันนี้นะฮะผมจะพาทุกท่านไปผ่ากันแล้วนะฮะกับเจ้า ซี สองสองศูนย์ ดีเซลนะฮะวันนี้ พร้อมยังฮะคุณพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะนี่นะครับกับเจ้า ซี สองสองศูนย์ ดีเซลนะครับโอ้โหด้านหน้านะครับต้องบอกเลยอันนี้สภาพเดิมๆเข้ามาไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะอ่าสิ่งสำคัญที่เราจะผ่าในจุดแรกนะครับเราต้องมาผ่าที่ การผ่าเนี่ย เราต้องผ่าที่ดูที่ยางก่อนยางเป็นยังไงมาเข้ามาเลยครับนี่ฮะยางนะครับยางเป็นสัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ดปีสิบแปดเพราะว่ารถคันนี้นะฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับออกจากห้างปี สองพันสิบเก้า หมด Warranty ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับยางก็เลยเป็นปี สิบแปด นะสัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็จะอยู่ในตัวรถปี สองพันสิบเก้า อยู่แล้วนะครับตอนนี้เราผ่าไปแล้วนะมาต่อนะครับก่อนที่จะผ่าตัวถังนะฮะเพราะเราอย่างที่บอกนะรายการเราเป็นรายการที่ ผ่าอย่างเดียวนะผมบอกแล้วนะฮะนะรายการของเรานี่รายการเชื่อ เอ็ก สิ เนี่ยรายการที่มีแต่หนึ่งรถสวยสองปีใหม่สามไมล์น้อยมาเดี๋ยวเราไปผ่าภายในกันครับว่าภายในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะก่อนอื่นเลยปั๊บหยุดก่อนอย่าเพิ่งขยับนะฮะมาดูก่อนเรามาผ่าตรงนี้ก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะพลาสติกยังอยู่อยู่เลยนะครับต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับการผ่าที่ลึกซึ้งแบบนี้นะครับ เป็นการผ่าที่ไม่ได้บอกอะไรเยอะ แต่พลาสติกเนี่ยผมชอบบอกทุกครั้งนะครับถ้าลอกออกมาก็เป็นของใหม่เลยแล้วรถที่รักษาเนี่ยมันเป็นการดูได้ว่าเจ้าของเก่ารักษาหรือเปล่านี่พลาสติกยังอยู่เลยนะฮะเป็นจุดจุดสังเกตจุดหนึ่งมาเรามาดูภายในกันต่อมาดูเบาะมั่งนะครับ นี่เป็นเบาะหนังนะครับสีดำที่ไม่ได้ผ่านการทำสีไม่ได้ผ่านการเปลี่ยนหนังจะต้องเป็นแบบนี้นะครับแล้วต้องบอกก่อนดีเซลนะคันนี้ไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับโอ้โห แม่เจ้า ไมล์สามหมื่นกิโลสภาพนี่สวยเหมือนไมล์หมื่นกิโลเลยนะคำนี้แล้วไมล์สามหมื่นกิโลแบบนี้กับเครื่องยนต์ดีเซลหายากมากจริงๆนะครับมาดูคอนโซลกันต่อนะครับเรามาผ่าภายในมาดูคอนโซลต่อว่าคอนโซลเนี่ย เหมือนใหม่ไหมเหมือนป้ายแดงไหมดูนะฮะ คอนโซลสีดำตัดด้วยวัสดุสีเงินสวยงามมากๆแต่ เหนืออื่นใดรายการเราเป็นรายการผ่าไม่มีรอยใดๆเลยนะครับกับคอนโซลนะฮะมา เราจะไปกันต่อแล้วนะครับพร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้วผมจะเข้าตัวถังแล้วนะครับมานี่เลยครับ มาไฟมาไฟมาไฟเปิดอ่านี่นะครับบานพับบานประตูนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยทำสีใดๆเลยนะฮะต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับคุณดูหัวน็อตนะฮะนี่หัวน็อตนะครับไม่มีรอยไขใดๆเลยนะครับด้านในนะคุณดูด้านในนะครับด้านในจะต้องมีซีลด้วยนะครับซีลคุณดูไปเรื่อยๆเลยนะฮะ จะมีซีลด้วยนะครับจะมีซีลนะฮะประตูจะมีซีลบานพับบานประตูไม่มีรอยแกะไม่มีรอยทำสีใดๆนะครับคุณดูนะฮะนี่เป็นรอยนะฮะ เอ่อเป็นสัญลักษณ์การ คิว ซี นะครับมีสีส้มกับสีฟ้าอยู่นะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามีซีลประตูนี้นะลากไปต่อเลยนะนี่คือซีลประตูเดิมๆนะฮะจากโรงงานที่ไม่มีผ่านการทำสีการแกะการวาดใหม่ใดๆเลยนะไปเลยยาวเลยนะฮะ ยาวเลยนะฮะไปเลยนะฮะนี่ฮะ นี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานกันเลยนะครับที่ไม่ได้ผ่านการแกะการทำสีการวาดใหม่ใดๆเลยนะครับนี่นะคุณดูเข้าไปเลยนะซีลจะเป็นแบบนี้นะครับซีลจะเป็นแบบนี้นะฮะคุณดูขึ้นไปเลยนะครับโอ้โห สุดยอดนะฮะอ่าแล้วตอนนี้จะเป็นวัสดุที่เป็นพับเข้ามาแล้วไม่ใช่ซีลแล้วนะครับขึ้นไปเลย อ่าผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ ประตูหน้านะครับมีซีลรอบเลยนะครับประตูหน้ามีซีลรอบเลยนะฮะ รถนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าเจ้า ซี สองสองศูนย์ ดีเซลแบบนี้ ถ้ามีประตูนี้มีซีลรอบฝั่งนู้นก็ต้องมีนะฮะ มีฝั่งนี้ฝั่งเดียวไม่ได้นะครับแล้วก็ขอให้จำเลยว่าต้องมีซีลนะครับอ่ะมาต่อ มาดูนี่นะครับบานพับบานประตูฝั่งนี้บ้างไฟมานะฮะเห็นไหมฮะสกุไลหกแฉกไม่เคยได้จิ้มเข้าไปเลยนะฮะบานพับบานประตูนะไม่เคยผ่านการแกะการทำสีนะฮะพ่นสีใหม่ใดๆนะฮะนี่นะฮะคุณดูเลยนะฮะสกุไลหกแฉกน็อตไม่เคยได้ผ่านการไขใดๆเลยนะครับอ่ะมาดูข้างล่างต่อนะฮะสกุไลหกแฉกไม่ได้ ไขเข้าไปได้เลยใดๆเลยนะฮะดูฮะดูเลยนี่นะฮะเห็นไหมฮะนะบานพับบานประตูนะฮะไม่ได้ผ่านการแกะการทำสีใดๆเลยนะครับดูหกแฉกตัวล่างบ้าง โอ้โห นี่ฮะ หกแฉกตัวนี้นะครับไม่ได้โดนหกแฉกยัดเข้าไปเลยนะครับโอ้โหไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยนะครับพอดูฝั่งนี้เสร็จเดี๋ยวผมให้ดูต่อเลยเพื่อเพราะว่าคุณจะได้ไปพร้อมกับผมเลยมันจะได้ไม่ไปเรื่องอื่นนะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ อ่ะไฟมาไฟมา เอามีซีลนะครับคุณดูก่อนนะครับ ประตูด้านในมีซีลแบบนี้นะครับบานพับบานประตูหัวน็อตนะฮะไม่เคยผ่านการนี่เลยไม่เคยผ่านการไขใดๆเลยนะครับบานพับบานประตูนี่เดิมๆเลยนะฮะนี่นะมีซีลนะครับคุณดูมีซีลนะประตูมีซีลนะครับบานพับบานประตูไม่เคยผ่านการแกะการไขใดๆเลยซีลมีถึงข้างล่างเลยนะครับ ไปเลยนะไปต่อเลยมีซีลนะครับนี่ฮะซีลเลยนะ คุณดูนะครับซีลอย่างนี้เลยนะครับอ่าขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยนะฮะซีล อ่าคุณดูเลยนะครับ ซีลนะฮะ คุณดูเลยนี่นะฮะซีล โอ้โห นี่นะต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับนี่คือซีลเดิมๆ จากโรงงานด้านหน้านะครับประตูหน้ามีทั้งหมดแบบนี้ สามด้านมีหมด ด้านหลังก็สามด้านมีหมดนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามีหมดแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นแบบนี้จะมาไม่มีไม่ได้นะโอ้โหเราผ่ากันตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผ่ากันเด็ดจริงๆผมพยายามจะไปให้รายละเอียดให้เยอะๆเลยเพราะเนื่องจากว่ารถรุ่นแบบนี้ผ่านเข้ามาในมือเราน้อยมากๆครับเนื่องจากว่านะครับต้องบอกเลยเป็นรถที่คนเขาไม่ขายออกมาเพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันนะครับวันนี้มีโอกาสดีโชคดีได้ผ่าเจ้า ซี สองสองศูนย์ ดี ดีเซลเราก็พยายามผ่าให้เต็มที่เหงื่อก็แตกไปเราก็ผ่าไปมาดูภายในกันต่อนะครับมา โอ้โห นี่ครับนี่คือภายในเดิมๆนะเหมือนภายในหมื่นกิโลเลยไม่ได้ผ่านการทำสีหรือการเปลี่ยนหนังใดๆเลยนะต้องบอกก่อนนะนี่โอ้โห ใหม่จริงๆ ใหม่จริงๆนะครับบอก บอกทุกท่านแบบนี้นะใหม่จริงๆเอามาดูบ้านท้ายกันบ้างนะครับ มาดูบ้านท้ายเจ้า ซี สองสองศูนย์ ดีเซลกันบ้างนะครับมา ว้าบ ฝาหลังเราเปิดขึ้นมาแล้ว ทีมงานเราจะไปฝั่งไหนก่อนครับฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาครับเพื่อการดูซีลซ้ายเอาซ้ายไป นี่ครับมีซีลอยู่นะครับคุณดูซีลจะเป็นลักษณะใหญ่ๆนิดนึงนะครับคุณดูเลยนะฮะซีลนะฮะนี่ฮะมาถึงตรงนี้เลยนะครับรอบเลยนะจะมีซีลนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีนะครับนะฮะไม่ใช่เป็นสีโป๊สีอะไรเลยนี่มาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะครับมาเลยฮะมีซีลรอบเลยนะฮะให้ทุกท่านได้ดูเลยนะครับอ่ามีซีลแบบนี้นะซีลจะลักษณะใหญ่ๆหน่อยนะครับอ่ะ นะฮะทีมงานเข้าจี้นิดนึงจี้ชาร์จเลยนิดนึงให้รู้ว่าใหญ่ๆเป็นยังไงอ่ะค่อยๆไปช้าๆนะครับนี่นะด้านล่างก็มีซีลนะครับนี่อย่างนี้คือเรียกว่าซีลเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยขอให้ทุกท่านได้เข้าใจกันไว้เลยนะครับว่า ซีลฝาหลังมีรอบด้านเลยนะครับโอเค มา เรามาถึงจุดนี้เป็นไงฮะเราผ่ากันแบบ เราผ่ากันแบบถึงลึกถึงกึ๋นนะฮะผมบอกแล้วว่าเป็นรุ่นที่หายากเราต้องผ่าให้ทุกท่านให้ดูนะครับผ่าเอาเข้าแบบใจเย็นๆค่อยๆผ่าวันหนึ่งนะครับถ้าท่านเจอหรือท่านถึงฝันแล้ว ถ้าท่านเป็นพื้นฐานของคนเล่นรถสวยรถคุณภาพคุณเอาคลิปของผมดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับอืม มา ทีมงานเอางี้ผ่าภายในก่อนดีกว่าพอผ่าภายในเสร็จใช่ป่ะเราจะผ่าตรงนี้ปุ๊บแล้วก็วนปุ๊บนะโอเคไหมอ่าดูภายในนะครับนี่คือภายในของ สามหมื่น โลแต่ผมบอกเลยภายในคันนี้เหมือนหมื่นกิโลมากๆนะฮะโอ้โหใหม่หนังตึงแทบไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับบอกทุกท่านแบบนี้เลยนะอ่ะมา มาดูกันบ้างนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณจำได้ไหมที่ผมบอกว่าซีลจะต้องมีรอบด้านเพราะว่าฝั่งนู้นมีรอบด้านฝั่งนี้ก็ต้องมีรอบด้านมาดูกันดีกว่านะครับซีลมีไหมอ่านี่ฮะซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับต้องมีนะฮะด้านในนะครับนี่นะฮะหัวน็อตไม่เคยไขใดๆเลยนะครับบานพับบานประตูเนี่ยฮะโอ้โหบอกเลยสุดๆนะครับนี่คือบานพับบานประตูเดิมๆไม่การแกะมีการพ่นสีใดๆเลยอ่าดูซีล นะครับซีลนี่มีถึงข้างล่างเลยนะฮะมีไปเรื่อยๆนะบานบานบานพับบานประตูไม่ได้ผ่านการแกะการไขใดๆเลยมาดูซีลด้านล่างกันบ้างนะครับ อ่ะไปเลยนะทีมงานไปเลย ไปเลยนะซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับเห็นไหมฮะมีรอบด้านมีสามด้านเลยนะครับขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นเลยนะฮะนี่ฮะซีลเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ โอ้โหนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยนะนี่ครับ บอกทุกท่านแบบนี้นะฮะผมบอกแล้วนะครับมีทุกด้านด้านนู้นก็มีทุกด้านเดี๋ยวเราเข้าไปดูฝั่งนี้กันต่อเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลานะครับจะได้รู้กันเลยนะครับมาดูฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะฮะนี่เป็นไง มาเลยไฟมา นี่ฮะ ซากุระหกแฉกไม่ได้ผ่านการยัดเข้าไปเลยนะฮะน็อตน็อตไม่เคยไขเลยนะบานพับบานประตูไม่เคยมีการแกะการทำสีใดๆนะฮะซากุระหกแฉกไม่ได้ยัดเข้าไปเลยนะครับโอ้โหนี่ฮะคุณดูตัวข้างล่างนะฮะเห็นไหมฮะ ซากุระหกแฉกนะฮะไม่ได้ยัดน็อตเข้าไปเลย บานบานพับบานประตูไม่ได้ผ่านการทำสีใดๆเลยนะฮะไปถึงตัวซากุระ หกแฉกด้านล่างบ้างนะฮะคุณดูนะฮะไม่มีรอยไขใดๆเลยนะนี่ครับ ต้องบอกเลย นี่คือสภาพเดิมๆเดิมสุดๆนะฮะอ่ะ จุดนี้ที่ผมเคยบอกไปแล้วนะฮะเห็นไหมครับมาผ่ากันต่อเลย พลาสติกนะฮะ ยังอยู่เลยจุดเล็กๆที่สามารถบ่งบอกถึงความเป็นจุดใหญ่ๆได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราจะผ่าภายในกันแล้วนะครับ ก่อนที่จะเป็นประตูสุดท้ายนะฮะเราจะผ่าภายในแล้ว เรามาผ่าเบาะตัวที่นั่งเยอะที่สุดกันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างคุณมาดูปีกเบาะเลยนะครับปีกเบาะนี้เป็นจุดที่สัมผัสเยอะที่สุดอยู่แล้วนะครับคุณมาดูคันนี้นะฮะโอ้โหผมบอกเลย ใหม่เหมือนป้ายแดงนะฮะต้องบอกว่ารถนี่ต้องไม่ได้ผ่านการ เอ่อพ่นสีเบาะหรือการเปลี่ยนหนังใดๆเลยนะเป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โห มานะครับมาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับ อ่ะ โอ้โหผมอยากจะบอก สุดๆนะครับ เลขไมล์นะฮะ สามหมื่นแปดพันหนึ่งกิโล โอ้โหแม่เจ้านะฮะกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมต้องบอกเลยนะครับกับเครื่องยนต์ดีเซลแม่คุณขนุนหนังแม่ขมองอิ่มของนมเลขไมล์แค่นี้เองนะครับโอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะต้องบอกเลยเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเป็นรถที่หายากอยู่แล้วนะฮะแล้วกับเลขไมล์แบบนี้โอ้โห ไปมาผ่านที่ตัวถังกันต่อนะครับคุณจำได้ไหมครับประตูซ้ายมีซีลด้านในขวาก็มีซีลด้านในนะต้องมีซีลนะนี่คือ บานพับบานประตูเดิมๆที่ไม่ได้ผ่านการทำสีนะฮะใดๆเลยการแกะการไขดูน็อตนะฮะไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยนะฮะคุณดูซีลด้านในนะครับนะ นี่ฮะซีลด้านในนะครับ บานพับบานประตูที่ไม่ผ่านการแกะการทำสีใดๆเลยนะครับมีรอย คิว ซี นะครับคุณดูดีๆนะครับสีฟ้าและสีชมพูนะครับซีลมีรอบเลยนะครับซีลนี่คือซีลเบนซ์เลยนะมาจากโรงงานนะไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยนะคุณดูเลยนะไปเลยนะยาวเลยนะครับมาด้านข้างบนต่อโอ้โหนี่ฮะนี่คือซีลจี้เข้าไปหน่อยจี้จี้จี้ซีลหน่อยจี้ซีลหน่อยอ่านี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับโอ้โห อ่ะ ผมสรุปนิดนึง สี่ประตู ทั้งสี่ประตูนะครับโอ้โหบอกเลยนะฮะวันนี้เราผ่าจริงๆเหงื่อแตกท่วมตัวแล้วนะฮะเหงื่อแตกแล้วนะรายการเราเป็นรายการที่ผ่าอย่างเดียวนะฮะ มีซีลทั้งหมดนะฮะสามด้านทุกประตูเลยนะครับ ช่วยจำไว้นิดนึงนะครับช่วยจำไว้นิดนึงนะอ่ะ ถ้ารุ่นนี้แล้วไม่มีซีลไม่ใช่นะฮะผมบอกก่อนไม่ใช่นะฮะมาเดี๋ยวเราไปผ่าตัวถังกันบ้างนะฮะมาปาดเหงื่อนิดๆนะฮะเพราะบอกเลยว่าเราใส่ทุกข้อใส่เต็มเต็มเม็ดเต็มเต็มหน่วยจริงๆนะครับ ฮะ ทีมงาน ต้องบอกว่ารถที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยห้องเครื่องที่คุณเห็นเนี่ยยังไม่ได้เช็ด ยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำความสะอาดใดๆเลยนี่คือรถของเราที่สภาพสดๆจริงๆทีมงานอยากผ่าฝั่งไหนก่อนครับ ฝั่งนี้ไป นี่ครับหัวน็อตครับคุณดูเลยนะฮะ หัวน็อตฝากระโปรงเป็นหัวน็อตเดิมๆที่ไม่ได้ผ่านการทำสีการไขใหม่ใดๆเลยนะฮะคุณดูเลยนะฮะนี่ฮะนี่ฮะไม่ได้ไขใดๆเลยนะครับนี่ระบบกลไกต่างๆนะครับคุณดูเลยนะครับไม่ได้ผ่านการถอดใดๆเลยนี่คือเดิมๆจากโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะฮะไม่มีรอยถอดใดๆเลยนะฮะคุณดู หัวน็อตนะฮะเราจี้ไปสุดๆเลยนะหัวน็อตที่อยู่ด้านในไม่มีหัวไม่มีรอยไขใดๆเลยนะฮะมีมีสี คิว ซี นะสีชมพูและสีฟ้านะฮะนี่คือหัวน็อตเดิมๆเลยนะฮะคุณดูเลยนี่น็อตแก้มนะครับไม่ได้ผ่านการไขใดๆการทำสีใดๆนะฮะนี่ดูนะฮะ นี่หัวน็อตแก้มนะครับคุณดูเลยนะฮะนี่คือหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเนี่ยคุณดูนะฮะ หัวน็อตแบบหกเหลี่ยมนะครับ มี คิว ซี อยู่เห็นไหมฮะโอ้โหนี่ฮะฝั่งนี้มีฝั่งนี้ก็ต้องมีนะฮะคุณดูเลยนะครับอ่านี่นะครับโอ้โห นี่ฮะหัวน็อตแก้มนะหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่ผ่านการไขใดๆเลยโอ้โหแม่เจ้า รถแบบนี้นะฮะคนที่อยู่ในการในรายการของเรานะฮะโอ้โหดูนะฮะนี่หัวน็อตเดิมๆนะฮะไม่ได้ผ่านการทำสีใดๆเลยมาดูหัวน็อตฝั่งนี้นะครับโอ้ยหมุนหมุนหมุนนี่โอ้โหจี้เลยจี้หัวน็อตเลยนี่ฮะจี้เข้าไปเลยทุกท่านได้เห็นเลยนะครับนี่คือหัวน็อตเดิมๆไม่ได้ผ่านการทำสีการไขใดๆเลยระบบกลไกนะในการบานพับนะครับไม่ได้ผ่านการถอดใดๆเลยนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่ได้ผ่านการทำสีใดๆเลยโอ้โหแม่เจ้า บอกเลยนะฮะวันนี้เราเอาจนเหงื่อแตกเอ้ยลืม แต่ เราต้องต่อ เราจะให้ดูซีล ไปต่อนะครับไปต่อนะฮะซีลเนี่ยนี่นะฮะ คุณดูซีลนะครับ ซีลนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับคุณดูเลยนะฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับอ่ะขึ้นไปเลยนะฮะมีซีลแบบนี้นะครับ ซีลเดิมๆจากโรงงานเอากล้องจี้หน่อยได้ไหมอ่ะลักษณะซีลจะใหญ่อย่างที่ผมบอกนะฮะนี่ฮะเท่ากับหัวแม่โป้งเลยนะไปเลยนะซีลนี่มีรอบเลยนะครับ ซีลนี่มีรอบเลยนะฮะคุณดูเลยนะซีลมีรอบเลยอ่ะมาดูแวะตรงนี้นิดนึงจะมีสติกเกอร์อยู่สองจุดนะครับอ่าแล้วก็ในข้างใต้นี้นี่เห็นไหม ไม่ได้ผ่านการไขใดๆหัวน็อตเนี่ยนะฮะจะมีรอย คิว ซี สีชมพูและสีฟ้าอยู่อ่ะมาดูซีลต่อนะซีลมีรอบเลยนะครับซีลมีรอบเลยนะครับมาเลยนะ นี่ฮะมีรอบเลยนะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยนะครับคุณดูเลยฮะลงไปเลยนะครับอ่าอ่ะ เอาเป็นว่าเป็นไงครับรายการของเรานะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับเราผ่ากันแบบว่าถึงลึกถึงกึ๋นนะครับผ่ากันแบบว่าเอาให้มันเป็นทุกเม็ดนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าหายากอยู่แล้วนะครับกับเจ้ารุ่นนี้นะครับที่จะเอามาผ่าให้ละเอียดแบบนี้เราก็เลยใส่เต็มที่เลยเพราะว่า คลิปของผมนะครับวันหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นถ้าคุณนะถึงฝันแล้วหรือวันนี้ถึงฝันแล้วนะครับถ้าคุณอยากได้รถคุณภาพหนึ่งคันนะครับได้รถสวยๆหนึ่งคันคุณหยิบคลิปของผมขึ้นมาดูได้เลยนะครับวันนี้กับเจ้า ซี สอง สอง ศูนย์ ดี ดีเซลนะครับย้ำอีกครั้งดีเซลนะวิ่งไม่เพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ Warranty หมดปี สองพันยี่สิบสอง ราคา หนึ่งล้าน แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ กับดอกเบี้ย ที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคุณไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรายการของเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับรายการ เชื่อ เอ็ก สิ รายการที่มีแต่หนึ่งรถสวยสองปีใหม่สามไมล์น้อยขอบคุณครับ